สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมีของดีมาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้เพื่อนๆรู้จักดีนะครับ มันคือสายนาฬิกานะครับ ผมสั่งซื้อมา2สีนะครับ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินนะครับ แล้วอันนี้เป็นสีแดงนะครับ ทำไมต้องสั่งตัวสายนาฬิกามาด้วยนะครับ แล้วมันเป็นสายนาฬิกาประเภทไหน มันจะโอเคยังไงทำไมต้องมาทำคลิปแนะนำนะครับ นี่ครับ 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 ผมใช้นาฬิกา Smart Watch นะครับ ของ Xiaomi นะครับ ของ Xiaomi นะครับ แล้วก็นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่สายเดิมของมันนะครับ ผมก็เปลี่ยนมา 2-3 รอบแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนาฬิกาเนี่ยใช้งานมาประมาณ 4 ปีนะครับ แล้วผมก็ชาร์จแบตเตอรี่เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 96% นะครับ แล้วผมก็ใช้แท่นชาร์จลักษณะนี้นะครับ มันก็จะเป็นแม่เหล็กดูดนะครับ เวลาเราวางเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับ มันก็จะดูดเลยนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ เราไม่ต้องมาเสียบสายอะไรให้ยุ่งยากวุ่นวายนะครับ เนี่ย มันก็จะดูดตามขั้วมันเลยครับ ไอ้ตัวนี้ก็เสียบปลั๊กไปนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่อะแดปเตอร์ของมันด้วยนะฮะ อันนี้อะแดปเตอร์ซัมซุงทั่วไปนี่แหละ ผมก็เอามาชาร์จนะครับ มันใช้อะแดปเตอร์ทั่วไปได้นะครับ อันนี้ผมทำคลิปไว้นานแล้วนะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนสายนาฬิกากันนะครับ ตัวนี้สายนาฬิกา Smart Watch เนี่ย เป็นสายนาฬิกาขนาด 22 มิลลิเมตรนะครับ 22 มิลลิเมตรนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราอาจจะมีคราบขี้โคงขี้ไคลนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยครับ สังเกตนะครับ ตัวเลขมันจะบอกว่า 22 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้นาฬิกา Smart Watch เหมือนผมนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะเบื่อสีที่ใช้อยู่ประจำนะครับ ปกติผมก็ใช้สีดำแหละ แต่ทีเนี้ยมันก็เบื่อแหละ แถมไม่พอเนี่ยครับ สังเกตนะครับ สำคัญเลยนี่ มันลอกครับ ผมก็ใช้สีแต้มมาหลายรอบแล้วนะครับ แล้วมันก็มีขี้เกลือขึ้นนะครับ นะครับ เนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะใช้งานไม่ได้นะครับ ใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งมันนะครับ ก็จะสลับใช้นะครับ ทีนี้วิธีการถอดตัวสายนาฬิกามันจะมีเดือยตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนเดือยนะครับ ใช้เล็บนะครับ เลื่อนเดือยไปด้านบนนะครับ สังเกตมันจะมีเลื่อนได้แบบนี้นะครับ เลื่อนปุ๊บมันก็จะหลุดออกมานะครับ นี่นะครับ มันก็จะเนี่ยครับ มันก็จะยืดหดได้ในเดือยตัวนี้นะครับ มันก็จะมีเดือย2ด้านนะครับ ก็จะเสียบเข้าไปตรงรูตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนสายนาฬิกานะครับ เพราะว่าเนี่ยครับ มันลอก มันใช้งานมานานแล้ว มันก็จะมีรอยคราบอะไรของมันนะครับ เห็นไหมครับ มีรอยนะครับ ผมก็เอาไว้สำรองแหละ เอาไว้ใส่ ในโอกาสต่างๆ ถ้าใส่ต้องเป็นชุดสุภาพก็เอาสีดำมาใส่นะครับเนี่ยเอาสีดำมาใส่ แต่ถ้าเป็นชุดลำลองชุดลำลองกางเกงยีนไปท่องเที่ยวนะครับ ใส่สีดำมันก็ดูเฉยๆล้าสมัยนะครับ ก็เลยอยากเปลี่ยนสีบ้างนะครับ ก็เลยไปสั่งซื้อใน Shopee มานะครับ อันนี้ราคาไม่แพงนะครับ หลักสิบเองครับ หลักสิบเอง นี่ครับสองอันนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเล็งก่อนใส่ยังไงน่าจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้ เป็นแบบนี้นะครับ เอาออกดันลืมนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสลับได้นะครับเนี่ยนะครับ มันก็มีสายรัดของเรานี่นะครับ หลักการเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเนี่ยไหมครับ มันก็จะมีเดือยแบบนี้นี่มีเดือยแบบนี้ มีเดือยแบบนี้ แต่ว่าอาจจะสลับฝั่งนั้นไม่เป็นไรนะครับเนี่ยมีเดือยตรงสองด้านแบบนี้นะครับ นี่ครับ ขนาด 22 นะครับ ดูซิเทียบกันเท่ากันไหม เท่ากันเลยนะครับเห็นไหมครับ เป๊ะเลยนะครับ นี่ ทีนี้เราก็ เล็งมันสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค เราก็เอามาเปลี่ยนนะครับ หงายขึ้นมาก่อนนะครับหงายขึ้นมาก่อนลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ไปด้านหนึ่งนะครับ ด้านหนึ่งเดี๋ยวเรากด ต้องค่อยๆเล็งมันนิดนึงครับ เอาให้ตรงกับรูมันนะครับ โอเคเรียบร้อยครับนี่ครับ เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาใส่อีกด้านหนึ่งนะครับนี่ เหมือนเดิมครับกลับด้านนะครับกลับด้าน เพื่อที่จะใส่ให้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เล็งเข้าไปด้านหนึ่งก่อนนะครับ รูมันเล็กนะครับ ก็ เล็งนิดนึง อีกด้านหนึ่งก็เอานิ้วนะครับ กดไปนะครับ แล้วก็ให้มันเข้ากับร่องมันนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ กลายเป็น สายนาฬิกา เปลี่ยนจากสีดำมาเป็นสีแดงนะครับ ทีนี้ลองใส่ดูนะครับนี่ ผมจะไม่ค่อยใส่แน่นเท่าไหร่นะครับ ใส่ออกหลวมๆนิดๆนะครับ ตอนนี้ราคานาฬิกา Smart Watch ก็ไม่แพงนะครับ มีราคาหลักร้อยยันหลักพันหลายพันนะครับ นี่ นะครับ เป็นไง นี่ครับ ก็ทำให้ มี ความ ประทับใจมากขึ้น นะครับ แทนที่จะมีแต่สีดำนะครับ มีสีอื่นบ้าง สีแดงตัดดำนะครับ จะออกแดงๆ ออกไปทางส้ม แต่ว่าอันนี้สีแดงนะครับ จะมีสีส้มด้วยนะครับ สีส้มมันก็จะแจ๊ดกว่านี้ ผมก็ดูว่าเอ้ยมันไม่ค่อยจะเข้ากันเท่าไหร่นะครับ ก็เอาประมาณสีแดงแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ สีแดงครับ เท่เลยครับนี่ เท่เลย เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสีน้ำเงินกันนะครับ เดี๋ยวถอด ใส่สีน้ำเงินบ้างนะครับ โอเค มาถอดใส่สีน้ำเงินบ้าง ผมก็เป็น ผู้ใหญ่นะครับ อายุพอสมควรแล้วนะครับ ก็ จะมาใส่สีแป๊ดแป๊ดแจ๊ดแจ๊ดเหมือนเด็กๆเนี่ยน่าจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ ก็เลยซื้อเป็นสีพื้นพื้นสีเข้มๆนะครับ เหมือนเดิมครับ เล็งหน่อยนะครับ โอเค ได้ด้านหนึ่งละ โอเคครับ สีน้ำเงินครับ สีน้ำเงินดูเข้าท่านะครับนี่ลองใส่ให้ดูเลยนะครับ หนังนิ่มดีนะครับ หนังนิ่มดีนะครับ นี่ครับ สีน้ำเงินก็โอเคนะครับ เอาไว้สลับกันใส่นะครับ เหมือนเรามีนาฬิกา หลายๆเรือนนะครับ แต่เราไม่ได้เปลี่ยนนาฬิกานะ เปลี่ยนแค่สายนะครับ นี่นะครับ ถ้าชุด ไหนที่มันเป็นกางเกงยีนนะครับ เราก็ใส่สีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับ โอเคเลยครับ แล้วตรงนี้ข้อดีก็คือมันเป็นสแตนเลสนะครับ มันก็จะไม่มีปัญหากับ เหงื่อของเรานะครับเนี่ยอย่างอันเก่าเนี่ยผม มันเคลือบนะครับเนี่ยสีดำก็ลอกตาม อายุการใช้งานแหละครับ เพราะว่ามันมีเหงื่อนะครับเนี่ย ลอกเนี่ยก็ดูไม่ดีแต่ว่ามันก็ไม่ได้เห็นนะครับ มันอยู่ ใต้ข้อมือเรานะครับ แต่เราก็ใส่แล้วก็ดูรู้สึก อยากจะเปลี่ยนนะครับนี่นะครับเราก็มี3สีเอาไว้สลับกันใช้นะครับ มีสีน้ำเงินนะครับ โอเคครับ แนะนำเพื่อนประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมซื้อเส้นละไม่เกิน50 บาทนะครับ ประมาณ 20 หรือ 30 นี่แหละนะครับ นี่ต่อเส้นนะครับ ต่อเส้นนะครับ แล้วผมก็เลยสั่งซื้อมาพร้อมกัน 2 อันเลยนะครับ ส่งฟรีด้วยนะครับ เนี่ย2เส้นนี้ในราคาไม่เกิน100 บาทนะครับ สั่งซื้อใน Shopee ถ้าเพื่อนสนใจที่อยากจะได้สายนาฬิกา Smart Watch ขนาด 22 มิลนะครับ มันมี 2 ขนาดนะ22 กับ 22 มิลกับ 20 มิลนะครับ เพื่อนๆต้องเช็คด้วยนะครับว่านาฬิกาเพื่อนๆเนี่ยใช้ขนาดสายนาฬิกากี่มิลนะครับเนี่ยครับ22 มิลนะครับ นี่22 มิลนะครับ ก็ถ้าใช้ 22 มิลเหมือนผมเนี่ย ก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ มีลิงก์สั่งซื้อใต้คอมเมนต์นะครับ อันแรกเลยนะครับ เพื่อนๆก็กดไปสั่งซื้อนะครับ มันก็จะพาเพื่อนๆไปที่แอป Shopee นะครับ แล้วก็ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ในราคาไม่แพงนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ก็เอา ของดีๆ สินค้าดีๆ ที่ผมใช้เองแล้วรู้สึกว่ามัน น่าสนใจนะครับ เอามา แบ่งปันฝากเพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะได้เหมือนผมนะครับ ก็ไม่ต้องไปดูรีวิวอะไรให้ยุ่งยากวุ่นวาย ผมรีวิวให้แล้วว่าใช้งานได้นะครับ นี่นะครับ นี่เลย มี 3 สีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือมีคู่สีดำคู่เดิมนะครับ แล้วก็มีคู่สีแดง ที่สั่งซื้อมาใหม่ แล้วก็มีสีน้ำเงินนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะ ใช้กันเลยนะครับว่ามัน เหมาะสม เวลาเราแต่งตัวแบบไหนเราอยากได้สี สายนาฬิกาให้เข้ากับชุดของเรานะครับ เราก็ เลือกใช้งานได้เลยนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ ไว้ผมมีของดีมาแนะนำให้กับเพื่อนๆเรื่องราวดีๆต่างๆ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆในคลิปในครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เยี่ยมเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ยอดเลยครับ